สวดต่อ EP สอง ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด วันที่สามสิบ เดือนสิบเอ็ด ปีหกแปด เวหายสาเต วนะปัต นะ ปัตตาจิตราสุปันนาอิติเสสะนามัง อัพภยันตถานาคานาคะละนามนามาสิสุปันนโตเขมมะกสิ พุทโธสันหาหาหิวัจหิ อุปมหายันตา นาคาสุปันนาสนมกังสุพุทธัง ชิตาวัชิรหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวัตวเสเตอิทิมันโตยสสิโน กาลคัญชามาพิสมา อสุราทาคเวนัสสาเวปาเจติสุจิติจาปหานโท นโมจิสหสัตจาปริปุตานังสัพเพเวโรจนมกา สันนหิต สันนหิตวาภลิงเสนังละหุปัตถมุปะขมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสัมมิติงวนัง อาโปจะเทวะปฏิปิจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจิสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคู เทวายสสิโนทัตเตเจถากายาตเปนันตปัญญิโนอิทัมมันโตชุมันโต วันนมันโตยสสิโนมนมนาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวนทุยเทวาสหริจะสมาจตุเวยนมาปานุสุวริสาเทวา จันทิมาคุปุรกิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริย สุริยมาคูปุรกิตานาคาตานิปุรกิตวาอาคูมันตวลากา วสุนังวัฏโบเสโตสโกปะคะปุริทัตโท ทัตเตระตถากายาตเปนันตมัญญิโนอิทิมันโตชุมันโต วันนมันโตยสสิโนมนมนา ภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง อัฏฐคูสาภูเทวาชาละมัคขิสิขาลิวะอริตกาจโรชาตุมาภุปานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาอจุเนชกาสุริยะยุจลาอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัตเตระทากายาตเปนันตวันนิโนอิทิมันโตชุมันโต วันนมันโตยสสิโนมนมนา ภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง สมานามาสมานา มนุสสามนุสุตมาคิทาปตุกาอาคูมโนปุติกา อัฏฐคูหารโยเทวาเจจารุหิตวาสิโนปลาขามาปลาคาอาคูเทวายสสิโนทัตเตระทากายาตเปนันตมัญญิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสิโนมนมนาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง สุขาอรุมหาอรุณาอาคูเวคนัสสะโอดหยหาปมุขาอาคู เทวาวิจักขณาสัทธมตหารคชามิสกาจายสัสสิโนทนยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภวิสติทัตเตระทากายาสเพนันตมัญญิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสิโนมนมนาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง เขมิยาตุหิตายามากันตกาจายสัสสิโนสัมพิตาลาลามเสถาโชตินามาจะอัตวานิมรติโนอาตุอาคูอัฏฐคูปรนิมิตา ทัตเตระทากายาสเพนันตมัญญิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนมันโตยสสิโนมนมนาภิกขมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง สัจเตเทวนิกายาสัพเพนัมมเนวะกังฉุงเยจเจ สาธิสาสหปวุจติมกิลังโอทะ ติน นะมะนาสวังทเคโมคตละนาคังจันทวะสิตาสิตัง สุภลามาปรมโตพุตตาอิทิมโตสห สันนังกุมโลติโสจะโสปะคาสัมปิติงวนัง สหัสสะภมหโลกานา มหาพมะ ทิ ติทัตติอุปปันโนทินุมันโตปิสมกายโยยัสสิโส ทัสเสสะอิสระอาคูปัจเจกตวัติโนเตจะจะมัชโตอาคาหาริวริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเว สัพพรัมมะเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกันนะสะ มันที่ยังเอถะคันทะปันทะละเคนะพัทธมตุโบ สมันตาปริวาติถะ มาโวมุติตะโคเยยังอิติตมหาเสนกเสนาเปสยิ ปานินาตลัมหัจจะสาลังกตวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโขตนะยันโต สวิชุโกตถาโสปจุทาพุติสังคุโต อาสยังวเสตจะสัพพังอภิญญายะวะกิตวนะ จักขุมาตโตมัญญยิสถาสาวเกสตเนละเต มารเสนาภิกันตาวิจานาถาภิกขโว เตจะตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตละเคหิปกามุเลสังองปิชยง สัพเพพิรสังคมาพยาติตายสัสสิโนมนติสหภูตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทเททุตเตชะสารัตนตยธรรมมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวามนาลายะปะละเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจตุตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตังคังคาจะสัพพัมมชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทะอุทธิอุทธีนัทินัที ชยชยคะคนละตละนิสัยนิไลไสเสนะเม รุราชนะพลนรชีชยชยคัมภีรโสภี นาเคนทนาคีปีศาจภูตากาลี ชยทุนนิมิตาโลคีชยชย สิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุข ศาตราชยชยจัมปา ทินาคกุลขันธกชยชยคัชพลนตุลง สุกละภุชงสีหพยัคฆทีปา ชยชยวรุณมุขยาตาจิตะชิตะ เสนาลีปุณสุนทินนรดีชยชยสุขาสุขาชีวี ชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสาตินสทา ชยชยมังกลาชยาวะเค ชยชยวรุณยเขชยชยลัคเสสุรภุชเตชา ชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัจชัย ชยชยปัทวิงสัพพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหสุโลหะโลอลินเทวะ ชยชย พรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโควิรุปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโล วรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปุณ ปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตโก อัฏฐารสะ มหาเทวาสิทธิตา ปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะ รามโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะ ชัยกังเอเตนะ ชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปปิมโตปาราชโยอุโคสยังพุทธิมเคปโมทิตา ชัยตถาพมมคะนามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะ จะปปิมโตปาราชโยอุโคสยังพุทธิมเคปโมทิตาชัยตถาอิทธคนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมลสะจะปปิมโตอปาราชโยอุโคสยังพุทธิมเคปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตมาละอายังมลสะจะปปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมเคปโมทิตาชัยตถา สุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโต อายังมลสะจะปปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมเคปโมทิตา ชัยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโต อายังมลสะจะปปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมเคปโมทิตา ชัยตถา สัพพมคณามเหสิโนชยันโต โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาตะปลังเค สีเสปัทวิง วิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคปโตปโมทิตติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุโตจะ สุยิฏฐังพรหมจาริสุ ปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปทักปณิ นิธิ ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตันเต ปะทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธสาสเน อโลคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตโยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทีกายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพ ปัสสตานัง รักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐ นาเตสังสัพเพ ปุเรนตุมโนรัฏฐา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคา จุปัตถวาเตสัง นิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตตุ ยัตถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเตเช เชตวันวะเน อนาคปินทิกัสสะอาราเมตัตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวะสาธุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวา อจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทิต ปัทถเปติวิวรติ วิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตา วะสาธุธัมม ทิตตาธัมม นิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตสัพพิสัมพุทธติ อภิสเมติอภิสัมพุทธตวา อภิส เมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติ วิวรติอภิ วิภัชติอุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะ วะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตติ ตังตถาคโตอภิ สัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัทถเปติวิวรติ วิภัชติอุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตติ อิทมะโวจะภควา อัตตมะนาเตภิกขุภควโตปฏิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนา นะวาคะเมยะนะปติงเขอนาคตัง บุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วและด้วยอาลัย และไม่ พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาติตังปะหินันตังอปัตตจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปปันนันตโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิทธามะนุปลุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวกิจจะมาตัปปังโกจัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารมาตาเปงอโหรัตตทิมันติตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตเจกเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้ เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้ว แก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สังขารทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุ อะทุวังชีวิชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามะริตัพพัง อันเราพึง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปโยปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเม อนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยจะอาจิรัง ร่างกายนี้ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่า ท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปา ทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวา นิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริ สะเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราจัก ตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พุทเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุโปโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีกายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุสุขาปมุจจันตุมาตาปิตา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอจิอาจาริยุปัช ชายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ สามตินัง สามิชันตุโบ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา บทสวดปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมินา ธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาสดถิงกโลนเตถะวิหาคัน วิหาละคันทะเลเถราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคามาจอิสลาสัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาอะทะโวปปาติกานินญานิกังธรรมวลังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสาคโลนตุสังขยัง ธาตุกีลังสตังธัมโมธัมมัทลาจปุคลาสังโฆโหนตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระขตุ สัตตโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสปา ปุเนยามะธัมเม อะยิ อริยปเวทิเต ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมา ทาลังเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ พุทธิ ภา วายสัตตานังสัมมิทังเนตุ เมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตละชังนิจจัง รักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชโนปชัง รักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุเสสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอมหิ สัมปตังบุญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะ สัพพสัพปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังรักขตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ ขัจจันโตเทวตาคถา สุมังคลังคถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานัญพลังหันตานันตะเตเชนะรักขันพันธมิสวโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานัญพลังหันตานันตะเตเชนะรักขันพันธมิสวโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานัญพลังหันตานันตะเตเชนะรักขันพันธมิสวโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานัญพลังหันตานันตะเตเชนะรักขันพันธมิสวโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานัญพลังหันตานันตะเตเชนะรักขันพันธมิสวโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานัญพลังหันตานันตะเตเชนะรักขันพันธมิสวโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานัญพลังอรหันตานันตะเตเชนะรักขันพันธมิสวโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานัญพลังหันตานันตะเตเชนะรักขันพันธมิสวโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานัญพลังหันตานันตะเตเชนะ รักขันพันธมิสวโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานัญพลัง อรหันตานันตะเตเชนะรักขันพันธมิสวโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวง อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้ อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความ ดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดา ทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการ ในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่ง อานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์ อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ